สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำฤดูกาล 2025-2026 ครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพบกับลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับ สำหรับนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ลิเวอร์พูลครับไปเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ก็แข่งขันจริง 21 ธันวาคมครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับก็ไปรับชมผ่านช่องทางโมโนแม็กซ์ได้วันนี้ จำลองไปกันผ่าน eFootball 2021 ครับ สถิติ Head to Head ของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไป 4 ครั้งครับสเปอร์เสมอ 1 ครับไม่เคย ชนะลิเวอร์พูลเลยครับ 5 เกมหลังสุดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลจะออกเป็นยังไงครับสำหรับแมตช์จำลองการแข่งขันสนุกๆในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามารับชม line up กันครับเริ่มกันจากเจ้าบ้านสเปอร์ก่อนครับ 4-2-3-1 หน้าเป้าโคโรมูอานี่ครับซ้ายริชาร์ลิซอนครับขวาคูดูส ตัวรุกตรงกลางเป็นซีมอนครับ ชาบี้ซิมอนครับย้ายมาดูการแรกก็ผลงานไม่ค่อยดีครับ ลิเวอร์พูลครับ 4-2-1-3 หน้าเป้าเอกิติเก้ครับซ้ายเวียสขวาสมอสไลครับตัวรุกเป็นแม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจนกับแบรนด์กาฟินแบดครับ วันนี้ไม่มีชื่อของโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับไปเตะฟุตบอล แอฟริกันเนชั่นคัพครับ ก็ผลงานดีขึ้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกันเกมเริ่มครับสเปอร์ครับ ชุดสีขาวเขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ ลิเวอร์พูลชุดสีแดงครับ บอลมาที่คูดูสสเปอร์นี่ อ้าวจังหวะนี้ได้ฟาวล์ด้วยครับเวอร์จิลฟานไดส์ นาทีแรกของเกมนั่นเองครับ ฟานไดไปทำฟาวล์ใส่คูดูสฟรีคิก ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับสเปอร์ โอ้ฟานไดเสียเหลี่ยมมาจังหวะนี้สเปอร์อันดับ 10 นะครับส่วน ลิเวอร์พูลครับ อันดับที่ 7 ครับเปิดมาแล้วโขกยิงเลยโอ้โหจ่อๆครับ ชาบี้ซิมอนแล้วเป็นคูดูสซ้ำลูกนี้โอ้โห สองเซตติดของอลิซอนเบเกอร์ครับ มาต่อครับสเปอร์ นี่เป็นศึกสัตว์ปีกเลยนะครับทางซ้ายมีสเปนเปิดยาดมาโคโลมัวนี่โอ้โห3จังหวะติดๆครับช่วง 5 นาที วันนี้เอกิดิเก้ครับ สตาร์เป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับ ผลงานค่อนข้างดีครับ ยิงไปแล้ว 9 ประตูนะครับให้กับลิเวอร์พูลครับ อีซักก็สตาร์ทเป็นตัวสำรองครับ ดึงเวสไปเล่นเป็นปีกซ้าย วอสไลน์เป็นปีกขวานะครับ
Richarlison
ริชาร์ลิซอนเปิดทางซ้ายมาสเปนครับ
spreads it towards the left.
สเปนยกมาโคโรหมูนี่โอ้โห
It's no routine save.
เป็นเกมบุกของสเปอร์ครับ
Can't ask for much more than that.
สปอร์ต ไลน์ อ้าวจังหวะนี้จ่ายพลาดครับโคโรมัว นี่
To deal with.
โคโรมัวนี่โอ้โหโดนเข้า3ไม่รอดครับแบสลีย์จ่ายมาที่โกนาเต้ เวอร์จิลฟานไดส์
A good start.
เคอร์ติสโจน
Intensity in their play.
สปอร์ตไลน์ สปอร์ตไลน์อยู่อ้าวอูโกเอกีตีเก้โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ แม่จับบอลยาวไปหน่อยครับเกือบได้ยิงครับจังหวะนี้ของเอดิเก้ครับ
That the fullbacks are quite
กูรูส
And what are they trying to achieve? Well, it's
ลิเวอร์พูล26 คะแนนครับสเปอร์22อู้โดนเตะอู้อัดหัวอีกครับแม่โอ้โหไม่ตั้งใจครับ
Well, that looks like a
แรนกาเฟนแบดครับ
still no card.
เสียงเตือนก่อนครับจังหวะนี้ ชาบี้ซิมอน โอ้โห เตะเข้าที่ข้อเท้าตัวเล็กกว่าแล้ว แม็กอลิสเตอร์นี่ไปเตะบอลอัดหัวครับแม่ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ตั้งใจครับจังหวะนี้ เปิดมาครับซิมอน เป็นแทนคูครับริชาร์ลิซอน โอ้โห จังหวะสุดท้าย
Szoboszlai.
นะครับฟอร์เรนเวียสให้มาที่ฮูโกเอกิติเก้ครับเวียสออกซ้ายมาที่เคอร์เคสครับ
Run from a
เคอร์เคสเปิดไหมจังหวะนี้ครอสเข้ามาลึกเกินไปครับเข้ามือของวิคาริโอครับ นัดล่าสุดสเปอร์ก็ บุกไปแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-3 ครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็
Of the match or thereabouts.
ชนะไปแพ้มาแล้วเอาจังหวะนี้ก่อนครับชาบี้ซิมอน ยิงลูกนี้โอ้โหโกนาเต้ครับ โอ้โหคนสุดท้ายเลยครับ ผู้ชาบี้ซิมอนนี่แม่ จังหวะยิงนี่จับบอลเยอะไปหน่อยครับนี่ครับ เล่นหลายจังหวะไปหน่อยครับ ถ้ายิงโอกาสแรกเนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้านะครับ เปโรปอโรครับโอ้โอกาสเปอร์เซ็นต์ครองบอลนี่62-38 แล้วโขกเลยเอายิงลูกนี้โอ้โห ซาบี้ซิมอนครับ โอ้นี่เป็นโอกาสอีกครั้งของสเปอร์นะครับโอ้โหบุกหนักจริงๆครับ ช่วง10 นาทีแรกครับ นี่ครับโอกาสยิง5 ครั้งนะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเข้ากรอบไป4 ครั้งครับโอ้โหติดเซฟอลิสันเบเกอร์ไป4 ครั้งนะครับ โอ้บุกหนักจริงครับ แม็กลิสเตอร์ครับ กาเฟนแบกออกขวามาครับแบลลี่ เจอกับซาบีซิมอนครับ ให้มาที่เวอร์จิลฟานได
Van Dijk.
Tries to get it forward quickly.
เวลาสเปอร์เล่นกับทีมใหญ่นี่ก็จะเล่นดีนะ ครับ
And he's there to cut it out.
แต่เวลาเล่นกับทีมเล็กก็จะเล่น ไม่ดีครับฤดูกาลนี้ไปแจกแต้มทีมเล็กเยอะมากครับสเปอร์
No messing about, just bludgeoned away.
ช่วงต้นฤดูกาลนี่โอ้โหติด top five เลยแต่ว่าแหมกลางๆฤดูกาลนี่หล่นไปอยู่กลางตารางซะแล้วครับสเปอร์ เคอร์เคสทุ่มอ่ะ ฤดูกาลที่แล้วนี่จบอันดับ17นะครับฟอร์เรนอุ้ยฟอร์เรนเวสโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษครับ โอ้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับแล้วสเปอร์ได้สวนกลับมาครับจังหวะนี้สเปนครับ คือหลังฟันเดอร์เบนครับ
Hoists it forward.
ยกมาให้คูรูสไม่ผ่านฟันได
Attempts a clearance.
ไมเลสเตอร์ตอกส้นมาฟอร์เรนเวส เอกิดิเก้
Now it's Szoboszlai.
โดมินิกสบอสไลครับ แบสลีย์
McAllister.
ก็ถ้าลิเวอร์พูลชนะเกมนี้ครับจะขึ้น เป็นที่ 4 นะครับ
It's the cross here.
top 4 เลยครับ แซงหน้าเชลซี1คะแนนครับเชลซี28นะครับลิเวอร์พูล26แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็26ครับแล้วก็คริสตัลพาเลซก็26นะครับถือว่าแต้มติดกันมากเลยครับ จะมี ทางฝั่งของ จังหวะนี้ก่อนครับแอสตันวิลล่าครับ33เปิดมาจังหวะนี้โซบอสไลเอ้าบอลหายครับ ก็ นัดนี้ชนะอ้าวฟรีคิกครับแล้วครับโซบอสไลเอ้าเล่นเร็วครับจังหวะนี้เราไปเสียบอลโอ้โห
He's gone down, and the referee just tells him to get back up again.
ลูกนี้ไม่ฟาวล์ครับ ลิเวอร์พูลจากกลางตารางครับ มีสะดุดไป 6-7 เกมไม่ชนะใครเลย
Romero
ตอนนี้กลับมาไม่แพ้ใคร5เกมติดต่อกันครับ
forward, and Dijk
ถือว่าผลงานดีขึ้นครับ
intercept.
หลังจากที่มีการปรับ เปลี่ยนตำแหน่งนักเตะกันหลายตำแหน่งเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ
To Mace. Van Dijk.
มีปัญหาในทีมแต่ก็ผ่านไปได้ครับ
Moves it over to the other flank.
ครับเอกิดิเก้
Lovely bit of skill.
ก็อย่างเรียนให้ทราบครับก็ชนะเกมนี้จะขึ้นที่4นะครับ วันนี้ยิงติดบล็อกเป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ จากสบอสไลน์ ครับเตะมุมครับ สบอสไลน์จะโยนเข้ามาครับเปิดมาแล้วแหมไม่มีใครครับ เกอร์ติสโจน
Gorgeous control there.
ครับจังหวะนี้เป็นเวียดยิงเลยลูกนี้
Trying to make it great.
ไม่ผ่านมือของวิคาริโอ ครับ
Peter, the keeper has just received an A+ grade.
ยัง ไม่มีประตู ครับ แล้วก็ไม่มีแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้เลยครับสำหรับฟอเรนเวียส ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ อ้าวริชาร์ลิซอน
Away.
ยิงเลยโอ้โหจังหวะนี้ก็ ผิดเหลี่ยมไปเยอะครับ
Just lacked a
ริชาร์ลิซอน
finish. Look, it was achievable, Peter, but
อลิซอนเบเกอร์ ครับ
he needed his best.
Gravenberch.
ฟอรินเวสครับมาที่โซบอสไล ไหลมาที่เอกิดีเก้ หมาโซบอสไลลงๆแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายช้าไปหน่อยครับโซบอสไล
Szoboszlai. Far from making something happen by himself.
โอ้โห
Lovely to see.
เหม่อไปหน่อยครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ยิงครับ โอสกัดไว้ก่อนสเปอร์มาครับสเปน คูดูสปังป้อมแล้วยิงลูกนี้หลุดเสาออกไปครับ
Kudus. Big relief. It just needed better contact. It was more possible than probable, and
ซอนเบเกอร์ครับให้มาที่โกนาเต้ ไหลมาที่ไรอันกาเฟนแบกครับแบตลี่ ยังไม่จ่าย
McAllister.
ผู้สินเป่าจบครึ่งแรกครับ
The last act of the first half.
เสมอกันอยู่ 0-0ครับ
Another team has broken through.
ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับครึ่งแรก ก็ถือว่าเป็นทางสเปอร์นะครับทำเกม บุกได้ดีกว่าครับโอกาสยิง7ครั้งครับส่วน ลิเวอร์พูลยิง 2 ครั้ง
So there was the first half. What an end to the half.
ถือว่าเจ้าบ้านทำเกมบุกได้ดี
A lot of the best action
กว่าทีมเยือนนะครับมาครับ
of the half coming
ครึ่งหลังครับเป็นลิเวอร์พูล
at the very end. And
ครับ
I get the feeling the second half may well start in
ขยับ ตัวสำรองครับส่งเคียซ่าลงมา แทนโซบอสไลครับ
similar fashion, as we'd love to see this momentum maintained. So
ก็
I'm looking forward to what's to come.
ระหว่าง ที่เมซาร่าไม่อยู่ครับ
Lacking only in goals,
ก็น่าจะได้เป็น
score 0-0.
ทางฝั่งของเคียซ่านะ ครับ
Has already resumed here.
จะได้เห็นเคียซ่ามากขึ้นครับ
Tottenham Hotspur can feel really happy with themselves. The scoreline doesn't back it up,
เปโดรปอโรครับ
but they've played with urgency and purpose.
จังหวะนี้แล้วโอ้ โหแรงเกินไปครับ
Afford to lose patience in this second half.
ผ่าน
They've got to persevere.
เวอร์จิลฟันไดส์ไปรู้แต่จากประตูครับของอลิซอนเบเกอร์ เล่นสั้นๆกับโกนาเต้ครับ โกนาเต้ยกมาทางซ้ายเคอร์เคส
Konate play.
หม่งมาไม่ดีครับเกล
Kudus.
กูรุส แทงมาที่โคโรมูอานี่เกลไปแล้วริชาริซอนยิงเรียบร้อยครับ 1-0 ครับสเปอร์ขึ้นนำลิเวอร์พูล 1-0 จากริชาริซอนครับนาที 51 ครับ
Do the ability to seize the initiative at
โอ้โหยิงเพื่อนร่วม ทีมครับ เพื่อนร่วมชาติ ครับ
crucial times in the game. And now this
บราซิล
has a completely different
ริชาริซอนครับ 1-0 ครับ
Are really pouncing on any stray passes
สเปอร์ขึ้นนำนี่ครับเกลครับแทงทะลุช่องมาลูกนี้ครับโอ้โหหลุดเลยครับ
Counter-attack.
ตัวประกบเนี่ยเป็นโกนาเต้กับฟันไดส์ครับไปดึงเกล2ตัวเลยครับ นี่ครับ จะเป็นโกนาเต้นะครับที่หลุดตำแหน่งไป จังหวะนี้ก็ตามไม่ทันครับ 1-0 ริชาร์ลิซอนครับ โอ้โดนนำไปแล้วนะครับ
1-0 lead established.
สเปอร์เนี่ยชนะเกมนี้เนี่ยก็จะมีเป็น 25 คะแนนครับ
Said in that dressing room at half time, it's working through.
ก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 เลยครับ โดยเสียตามหลังซันเดอร์แลนด์มาครับจังหวะนี้อุ้ยล่วงไปก่อนครับ
Chiesa. It's been caught there, it's a foul.
เคียซ่าเอาเหลืองเลยครับริชาร์ลิซอนครับ เพิ่งยิงประตูเมื่อสักครู่ครับ ไปฟาวใส่เคียซ่ารับไปเหลืองครับโอ้แต่ว่าตรงนี้ฟาวจริงครับ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โหแล้วคนเปิดนี่เป็นฟันไดส์นะครับเปิดมาแล้วโค้งด้วยแล้วเป็นแบสลีย์ให้มาที่เคอร์เคสจะยิงไม่ได้ยิงครับ
It's gone a long way up and away.
แล้ว บอมมาลูกนี้ทันหรือเปล่าเอ้าไปโดนฟันไดออกสเปอร์จะได้ทุ่มเข้ามาครับ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่านะครับ แต่ว่าเสียประตูไปก่อน
Konate, Gravenberch.
เอาละครับฟอร์เรนเวียส ต้องยิงประตูคืนก่อนครับลิเวอร์พูลครับ แม็กสเตอร์ออกซ้ายมาเคอร์เคส
Everything they would have spoken about in that dressing room during the break has a greater chance of happening.
ถ้าดูจาก head to head เนี่ย 5 เกม หลังสุดลิเวอร์พูล ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับเอายิงเลยครับ
Going for goal!
เกซ่า
Chiesa simply didn't do anything wrong.
ว่าเกมนี้เนี่ยอะไรเกิดขึ้นได้ครับฤดูกาล
He was thwarted by brilliance.
นี้ เป็นฤดูกาลที่แบบขึ้นขึ้นลงลงครับของ หลายๆทีมเลยไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กก็ตามครับ
It's been intercepted.
แมนซิตี้ก็สะดุดช่วงหนึ่งครับลิเวอร์พูลด้วย เชลซีก็มีสะดุดครับยูไนเต็ด
It's a free kick.
ลิเวอร์พูลคือโดนกันหมดครับฤดูกาลนี้ ทำให้ทีมอย่างบอร์นมัธคริสตัลพาเลซซันเดอร์แลนด์เนี่ยโอ้โหขึ้นมาแอสตันวิลล่าอย่างนี้ครับ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่แปลกมากครับสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับหลายๆทีมเลยอันดับ 1-10 เนี่ยสามารถสลับกันได้หมดเลยครับ โดนมาครับจังหวะนี้
Sends it forward. Kudus.
คริสเตียนโรเมโรครับให้มา
Simons.
ซิมอน โรเมโรให้มาที่เกร
Jim, what are you thinking?
ต่อมา ครับโรเมโรยกมา
Well, while the temptation to slow was there, Peter,
ริชาร์ลิซอนหม่งมาจังหวะนี้ไม่ผ่าน ครับโกนาเต้เก็บ
ill-advised of them to try and settle for what they've got.
ได้ ให้มาที่ฟันได
Van Dijk goes looking.
ทางซ้ายมีเคอร์เคสครับ แมกลิสเตอร์ให้มาที่เวียส
Wirtz.
เวียสวนออกทางซ้ายเคอร์เคส หมาทะลุมาคริสเตียนโรเมโร ครับเราเตะทิ้งเลยครับวิคาริโอเอาชัวร์ไว้ก่อนครับหม่งสกัดมาก็ไปเข้าทางฝั่งของสเปอร์ครับ
Cut it out.
ซิมอนโอ้นี้ชาบี้ซิมอนเล่นดีนะครับ
It's a wasted chance.
ได้บอกอุ้ยโดนเตะล่วงไปเลยครับแล้วหลุดแล้วจังหวะนี้เอกกิติเกยิงโอ้โห พยายามจะปั่นเสาไกลครับแม่ไม่ผ่านมือของวิคาริโอ
Absolutely sparkling.
ตัวสำรองก็
His reflexes were ultra sharp.
วอร์มแล้วนะ ครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับ มีวาตารุเอนโดอีกหนึ่งตัวครับ
Tottenham have made a great start to the second half,
มาครับยกมา
and it's 1-0.
สเปอร์นี่ก็มีมาติสเตลครับ เคอร์เคส70 นาทีแล้วนะครับสเปอร์นำลิเวอร์พูล 1-0 แบสลีย์ให้มาที่เคอร์ติสโจน มาครับเคซ่า เอกิติเก้พลิกฟอร์เรนเวียดยิงติดบล็อกสเปนโขกทิ้งมายังเป็นแบสลีย์เก็บได้แม็กอลิสเตอร์ ไลแอนกาเฟนแบดครับ ไลแอนกาเฟนแบดไปช้าครับเบนคูตัดได้โคโรมัวนี่ แต่มาที่เกล ขวาว่างครับคูดูส แล้วยังมีเปโรปอโรครับเติมมา แล้วไหลมาไม่ดีครับลิเวอร์พูลสวนมาจังหวะนี้เวียสแทงมาเอกิติเก้แล้วมีทางซ้ายเคอร์ติสโจน ให้มาที่เคอร์เคสยังไงครับจังหวะนี้เคอร์เคสบน
Looking for a decent ball in.
ยังไม่จ่ายครับโอ้โหจะลุยเองครับแล้วจังหวะสุดท้ายเอาเวียสยิงเลยครับโอ้โหบอลมันตกมาหาเวียสพอดีครับ โอ้โหได้ half volley ลูกนี้ครับติดเซฟของวิคาริโอครับ
A stunning,
เนี่ยบอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับเด้งไปเด้งมาแล้วมาเข้าทางเวียสพอดีครับ เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ครับมีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับจอห์นสันลงมาแทนซิมอนนะครับสเปอร์ มาติสเตลลงมาแทนโคโรมัวนี่ครับสเปอร์ขยับก่อนครับ แล้วยิงเลยเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ 1-1 ครับเป็นเคียซ่าตัวสำรองครับโอ้โห เปลี่ยนมาได้เรื่องเลยครับนี่ครับโอ้โหได้เวลาแจ้งเกิดแล้วครับ
Step ahead of everyone else then. He already knew what he was going to do when the ball was on his way.
เพราะว่า ตำแหน่งริมเส้นเนี่ย ไม่มีใคร แล้วครับนอกจากเคียซ่าครับตอนนี้
There.
นาที77ครับย่าง78 1-1ครับเคียซ่าตีเสมอกับลิเวอร์พูลครับ แหมบอลตกมาที่หน้าเท้าพอดีครับ เป็นเคอร์เคสครับครอสเข้ามา โอ้เป็นจังหวะโกนาเต้หม่งมานะครับแล้วไปโดนเคียซ่าแล้วไม่ล้ำหน้าด้วย มีผู้เล่นของสเปอร์ยืนอยู่ตรงเส้นกรอบ6หลาอยู่นะครับ เนี่ยเป็นโรเมโรนะครับยืน คุมโซน6หลาอยู่ก็เลยไม่ล้ำหน้าครับ เอาละครับลิเวอร์พูลตีเสมอ 1-1 ไม่แพ้ครับ
That has certainly made things interesting.
แล้วกักโปครับลงมาแทนเวียส
Energy levels up and try and
อีซักลงมาแทนเอกิดิเก้ครับช่วง10นาทีสุดท้ายครับ ลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่านะครับ เอาละครับจังหวะนี้อ้าวลิเวอร์พูลตัดได้คลาร์กมาที่โอ้โหอีซักจังหวะสุดท้ายนี่ ไปเลี้ยงเข้าทางของฟานเดเวนครับ โจนส์ ให้มาที่อีซักทางซ้ายมีกากโปรออยู่แล้วยิงเองเลยเอ้าหูจนเสาครับ โอ้โหเกือบได้ประตูครับมา แบสลี่ มาทางเคซ่าวนมาที่คลาส โอ้ยโดนชนลูกนี้ไม่ว่าอะไรด้วยครับสเปนเอ้าสเปนช้าไปหน่อย
Still go either way.
เอาเคซ่าตัดได้มาแล้วครับกากโปพลิกแล้วกากโปจะยิงโอ้โหไม่ได้ยิงครับ หัวทิ่มเลยครับแม่ ห้าเอ้ามาติสเตลหลุดครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่
There was
โกนาเต้ช่วยชีวิตครับ
commitments.
แล้วเป็นลิเวอร์พูลสวนแล้วครับเคซ่าอีกแล้วเอ้าเคซ่าไปฟาวครับโอ้โห
That's a foul.
เราเหลืองเลยครับเคซ่า
On the blackboard.
โอ้นี่มีโอกาสจบ 1-1 สูงมากนะครับแต่ว่าต้องมาดูก่อนครับยังมีช่วงทดเจ็บอีกครับ เอาละครับเดวิส เกียร์ซ่าใบเหลืองครับ เดวิส ลงมาแทนสเปนครับครับจังหวะนี้ก่อนครับขวาว่างแล้วจังหวะนี้มีจอห์นสันรออยู่ด้านในแล้ว เลยไปหมดเลยครับ
You wonder if that's it now, but
เวลาเหลือ 3 นาที
there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
นี่ครับโอกาสยิงโอ้โหสเปอร์นี่ครึ่งหลังไม่มีโอกาสเลยครับ ส่วนลิเวอร์พูลนี่ยิงไปแล้ว5ครั้งครับครึ่งหลัง แล้วก็เคอร์เคสปล่อยบอลหลบแล้วไปต่อครับเคอร์เคสมาที่กากโปช้าอีกแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้เสียบอลเลยครับแล้วสเปอร์มาแล้วครับ
Might have to settle for a draw.
ปอโลบอมมาริชาริซอนถึงก่อนโอ้โหสุดท้ายนี่ นิดเดียวเองครับเคอร์ติสโจนทด3นาทีอีซักมาแล้วครับกากโปจะมีดราม่าหรือเปล่าแล้วยังไงครับลูกนี้ไม่ออก เคอร์เคสเก็บได้ นาทีบาปหรือเปล่าครับเกมนี้เคอร์เคสเปิดมาแล้วเป็นกากโปอ้าวจังหวะสุดท้ายครับบอลไปโดน อ้าวโรเมโรครับยังไง อ้าวหูย
Temptation to go to his pocket. It's just a
ลิเวอร์พูลได้ฟรีคิก ก็ตำแหน่งก็แค่ใกล้ๆเตะมุมครับ ไปฟาวใส่เคอร์เคสก่อนจังหวะที่เปิดเอาละครับลูกนี้ โอกาสสุดท้ายของลิเวอร์พูลครับบอมเข้ามาแล้วลูกนี้โอ้โหเลยไปหมดเลยครับโอ้โห น่าจะจบแล้วนะครับ1-1เปิดมานี่ไม่มีใครเข้าชาร์จเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับแบ่งไปทีมละ1คะแนนครับสเปอร์1ลิเวอร์พูล1ครับเกียซ่าเซฟลิเวอร์พูลไม่ให้แพ้ในเกมนี้ครับ โอเคผมก็สำหรับครึ่งหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลเล่นได้ดีกว่าสเปอร์มากๆครับครึ่งหลัง เดี๋ยวโอกาสยิง8-7 ครั้งครับเปอร์เซ็นต์ของบอลลิเวอร์พูลมากกว่า 54-4% โอเคผมก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนในการพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ